สวัสดีครับทีเด็ดบอลดังวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับกาตาร์ราคาต่อรองเปิดมาที่เนเธอร์แลนด์ต่อ สอง ลูก ฟุตบอลโลกเกมในกลุ่ม เอ นัดสุดท้ายแข่งกันที่สนามอัลบายสเตเดียมโดยเจ้าภาพกาตาร์ของกุนซือเฟลิกซ์ซันเซสผลงานน่าผิดหวังเหลือเกินนะครับและเป็นชาติแรกที่ตกรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยจากการแพ้มาต่อเซเนกัล หนึ่งสาม ในเกมล่าสุด คุณภาพในเกมรับก็ยังไม่ดีเอาซะเลย เกมนี้ต้องเจอของหนักอย่างเนเธอร์แลนด์ภายใต้การคุมทีมของหลุยส์ฟานเกาที่ยังต้องการแต้มเพื่อเข้ารอบต่อไปอยู่ แม้ว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะเก็บมาได้แค่ผลเสมอก็ตาม ดูแล้วเกมนี้กาตาร์ตกรอบเป็นที่แน่นอนแล้ว แต่ก็มาสู้เต็มที่ในฐานะเจ้าภาพ แต่คงเป็นเรื่องยากเย็นนะครับเพราะระบบทีมเองก็ไม่ลงตัวแต่อย่างใด เกมนี้เนี่ยไม่น่าจะยื้อความดุดันของเกมรุกเนเธอร์แลนด์ไหวหรอกครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยเนเธอร์แลนด์จากคาดเนเธอร์แลนด์ชนะชนะกาน่า สามศูนย์ ต่อกันที่คู่ที่ สอง ระหว่างเวลส์พบกับอังกฤษ ราคาต่อรองเปิดมาที่อังกฤษต่อ หนึ่ง ลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง ฟุตบอลโลกเกมในกลุ่ม บี นัดสุดท้ายแข่งกันที่สนามอัลบัตบินอาลีสเตเดียมประเทศกาตาร์โดยเวลส์ภายใต้การนำทีมของร็อบเพจต้องการเก็บชัยให้ได้ในเกมนี้เพื่อพลิกสถานการณ์ให้มีลุ้นเข้ารอบ แต่ทว่าผลงานในภาพรวมก็ยังไม่มีดีอะไรนะครับรวมไปถึงการแพ้มาในเกมล่าสุดด้วยต่ออิหร่าน ความพร้อมเกมนี้เนี่ยจะไม่มีประตูมือหนึ่งอย่างเวนเฮนเนสรีแต่ก็ยังมีเดนนี่วอร์ดจากค่ายเลสเตอร์พร้อมประจำการอยู่ทางฝั่งอังกฤษภายใต้การนำทีมของเกเรตเซาเกตฝืดมาในเกมที่แล้วทำได้แค่เสมอกับสหรัฐอเมริกาแบบ no score ซึ่งก็เกือบพลาดถึงขั้นแพ้ด้วยซ้ำนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยพวกเขาก็ยังอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบสวยมากกว่าอยู่แล้ว ดูแล้วเกมนี้อังกฤษไม่มีทางเลือกจริงๆ นอกจากจะเปิดเกมรุกเพื่อปิดงานและเข้ารอบต่อไป ซึ่งเวลคุณภาพทีมเองก็ยังเป็นรองเยอะอยู่แล้ว ดังนั้นเกมนี้อังกฤษน่าจะผ่านไปได้นะครับ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยอังกฤษสกอร์คาดอังกฤษเชือดเวลศูนย์สอง
และถ้าคุณคิดแบบเราก็จัดไป แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่ก็แทงสวนไปเลย และถ้าคุณชอบคลิปทีเด็ดแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เราด้วย จัดไปเลยจ้าแล้วจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน